แล้วก็มีประสบการณ์สรุปย้อนกลับไปนิดนึงก็คือมีประสบการณ์เป็นครูเอกชนที่ทำเกี่ยวกับเด็กพิเศษด้วยแล้วรวมถึงเสาร์อาทิตย์ก็มาทำกับที่เราก็ของเรานี่ก็คือพูดง่ายชัดเจนว่าเราไม่ได้รับเด็กปกติก็ต้องให้ชี้ชัดนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นลักษณะเฉพาะหรือว่าพิเศษหรือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านเฉพาะเลยที่เป็นเกี่ยวกับเด็กพิเศษเท่านั้นนะครับอะไรครับคุณครูครับอะไรคุณครูทำไมถึง เรียนอะไรเยอะแยะแล้วที่ครูบอกว่ารู้สึกชอบมันชอบยังไงช่วยแชร์ตรงนี้ได้ไหมคะว่า10 ปีเส้นทางที่ผ่านมา อะไรที่ทำให้เราชอบ แล้วคุณพ่อคุณแม่อยากให้ชอบแบบคุณครูด้วยเนี่ย ต้องทำอะไรยังไงอยากแชร์ฟีลลิ่งตรงนี้นิดนึงครับคุณครูครับ
อืม อา ค่ะจริงๆจริงๆครูก้าวคิดว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเกินกว่าคำว่าชอบเนาะเวลาอยู่กับลูกๆเราเนี่ยจริงๆมันเป็นความรักแหละใช่ไหมคะแต่ว่า
ลูกของเราเอง
ใช่เป็นลูกๆของเราแล้วก็แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันกับลูกเนี่ยบางทีเราอาจจะเหมือนกับมันมีโมเมนต์ของการที่แบบเฮ้ยบางทีลูกเอาแต่ใจบางทีเขารู้ว่าโอเคอันเนี้ยเราให้เขาแน่นอนเงี้ยค่ะท้ายที่สุดมันก็เลยเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่มันอาจจะมีความแบบหงุดหงิดโกรธเคืองกันบ้างแบบทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในมุมของครูก้าวเนี่ยถามว่าทำไมตัวเองถึงชอบได้ฝึกลูกๆที่มีความต้องการพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยอันเนี้ยเป็นความสุขของครูก้าวจริงๆที่ครูก้าวรู้สึกว่าในทุกๆวันที่เราเจอเขาหรือได้คุยกับเขาหรือได้กระตุ้นพัฒนาการเขาไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่การใช้ภาษาการสื่อสารหรือการช่วยตัวเองเนี่ยทุกครั้งที่เราเติมอะไรให้เขาแล้วเขาสามารถทำได้หรือเขาจดจ่อหรือเขาฟังเราเนี่ย มันทำให้เราเหมือนกับเรามีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ตัวครูก้าวเองมีความสุขในทุกๆครั้งในทุกๆวันก็คือเราต้องพยายามเก็บมุมบวกๆของลูกค่ะแน่นอนว่าบางทีเด็กหนึ่งคนเนี่ยค่ะในหนึ่งครั้งที่เราสอนหรือหนึ่งวันหรือตลอดทั้ง24ชั่วโมงเนี่ยเราอยู่กับเขาเนี่ยเขาอาจจะมีมุมที่อาจจะไม่น่ารักค่ะครูยุทธแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามที่จะมองหาสิ่งที่ลูกทำได้ดีขึ้นหรือสิ่งที่ลูกทำได้จากเดิมเก่งขึ้นเป็นบันไดไปเรื่อยๆค่ะมันเลยทำให้เหมือนกับถ้าเรามองมุมนี้วันละนิดนะคะเราต้องมองหาว่าแบบหนึ่งเรื่องวันนี้เขาทำอะไรได้ดี
อืม
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรามีกำลังใจที่จะไปต่อเพราะว่าลูกๆของเราเองก็ต้องการคนที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนในการฝึกเขาดังนั้นเราเองเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันให้จิตใจเรามีความสุขเสมอแล้วก็มั่นคงเพื่อจะช่วยเหลือเขาพัฒนาเขาต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม